กำลังเข้าสู่ฤดูร้อน ด้านหลังนี้คือที่ของ ที่อยู่ใหม่ของพญาเขกนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังไกลๆเนี่ย <coughs> ร่มร่มร่ม มีร่มอยู่ เราออกนอกพื้นที่นะครับตอนนี้ <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ
แดดมันร้อน
เต้นหน่อย เต้นท่านั้นหน่อย เปิดหัว
โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับสวัสดี ที่มุกดาหารนะครับ รอบ นะครับอยู่ใกล้ๆสถานที่สำคัญก็คือเป็น สวนอาหารแพเจ้าสำราญนะครับผมจะอยู่ตรงข้ามของที่ใหม่ที่ใหม่ที่นี้มีชื่อว่า วังพญาเขกหิรัญธาตุนาคราชราชา นะครับอาจจะเรียกสั้นๆก็ วังพญาเขกนั่นเอง
สวัสดีนะครับ
ตอนนี้ก็มาอัปเดตเป็นไลฟ์สดนะครับผมเป็นไลฟ์แรกเลยนะครับในรอบ เป็นเดือน2 เดือนได้นะครับผมเพราะว่า
ตอนนี้เราอยู่กับจอนนี่
ไลฟ์สุดท้ายก็นานอยู่พอสมควร
ป้าแม็กสวัสดีครับป้าแม็ก
ก็ตอนนี้ผมไลฟ์สด3ช่องทาง
ตอนนี้อยู่กับจอนนี่นะครับ
TikTok 3เครื่อง
จะออกนอกพื้นที่
นะครับ ก็ถือโอกาสพาทุกคนมาดูเป็นไลฟ์สดนะ ฝากแชร์ให้ด้วยผมขอคนละ1แชร์ ขอคนละ1แชร์ นะครับ ด้านหลังนี่คือร้อนมากนะครับผมร่มมีแค่อันเดียวที่กลางอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปตรงโน้นนะครับ ส่วนผมก็ต้องเอาร่มไปด้วย
อ้าว
เสือไปนั่งไหมล่ะ แล้วกล้องเนี่ยเอาตั้งไว้ในร่มใหญ่ แต่ว่าตอนเวลาเดินเดี๋ยวถือร่มเรา เดี๋ยวเฮียนั่งพื้น
อ่ะ
มันมีสากเลยเดี๋ยว
อ้าวไทยมุงมาแล้วไทยมุงน้องแป๊ก มาดูนะครับ ไลฟ์นี้ใครไม่ดูถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับ เรา ตอนนี้กำลังอยู่กับจอนนี่
แดดในลักษณะนี้คือเผาคนได้เลย
ถามว่า ร้อนไหมก็ต้องตอบว่าไม่
แล้วก็พากันมาตอนเที่ยง
น้องแป๊ก
เฮียไม่ว่าง
ไทยมุง
ตอนเย็นเราจะไปไหนกันคะเฮีย
ไป เดี๋ยวไปเดินงานตรุษจีนเนาะ ไปถ่ายบรรยากาศ เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายด้วย
ฮะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ไปไปไปวันนี้ไป วันนี้ว่าง
แกบอกว่าวันนี้วันสุดท้ายเลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวตอนเย็นพา FC ไปดูบรรยากาศนอก
อันนี้ที่ของจอนนี่นะครับ ที่จะทำเป็น ที่อยู่ใหม่
จะปรับได้
น้องแป๊กทักทาย ไทยมุงนะครับ เดี๋ยวทักทายกันก่อนนะมันอยู่กลางแดด เดี๋ยวเราจะพาสำรวจวัง วังอะไรเดี๋ยวรอดูนะ มันอยู่ริมห้วย แดดมาก สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้แดดมาก โอเคให้ดูนะครับ <coughs> รับรองโทรศัพท์ ดับแน่ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ลงพื้นที่
เที่ยวมาเที่ยวมุกดาหาร
ดูนะ
พายายมาเที่ยวมุกดาหารเนี่ยพี่เชียร์ก็อยู่
ต้องปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น ที่ฮะ
โอเคนะ
เห็นได้เห็นได้
อ๋อปรับได้ด้วยเหรอ ปรับหัก
ต้องขยับเข้ามาสิครับมันโดนแดด
ที่เพิ่งถมเสร็จลุงไทยมุง ต้นไม้ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวรอหน้าฝน รอหน้าฝนจะลงต้นไม้
เฮ้ย ไม่อยู่มันลมพัดแล้วมันล้มเลย นี่เนี่ยมันลมแรง
หนูอีทสวัสดีนะครับ หนูอีทแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะมันอยู่กลางแจ้ง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะพาเดินสำรวจนะครับ ห้วย ข้างๆที่แปลงนี้ ถ้าท่านได้ว่างก็มาตามกันดูนะครับ เพื่อจะมีโชคมีลาภ มีน้ำตก มีย่างเสือ
โอเคนะครับผม หันกล้องอารมณ์มา
เนื้อที่มีเท่าที่ถมใช่น้องแป๊กเนื้อที่หนึ่งงาน ปลูกต้นตะเคียนต้นกล้วยตานี
เป็นที่ใหม่
โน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  ลุงไทยมุงเราจะปลูกต้นงิ้ว
ก็เนื้อที่มีไปหนึ่งงานนะครับผม
หนึ่งงานเศษ
เศษนิดเดียวก็เลยไม่นับนะครับผมนับเป็นหนึ่งงานแล้วกันจะได้ง่ายๆ นะครับก็กำลังวางแผนว่า จะทำยังไงดีครับผม แต่อันดับแรกในตอนนี้นะครับผมแดดมันร้อนมากนะครับผมก็มีร่มเล็กอันเดียว ครับก็เลย ตั้งใจว่าอยากจะมีเต็นท์สักอันนะครับผมถ้ามีสองยิ่งดี นะครับท่านใดจะบริจาคเต็นท์นะครับจะมือสองมือหนึ่งก็ จัดมาเลยนะครับผม มีใครอยากเป็นเจ้าภาพเต็นท์ไหมฮะ ผมก็ กำลังหาอยู่แต่ว่ายังไม่ได้แต่ถ้าซื้อเต็นท์มือหนึ่งคง สู้ไม่ไหว
มีใครอยากบริจาคเต็นท์เชิญนะครับ
ลองมา แจ้ง FC สักหน่อยหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้เต็นท์มาก่อนเนาะมาตั้งปุ๊บผมก็จะย้าย
เดี๋ยว อ่านแบบลุงใหม่ก่อน ลุงใหม่มากวนแล้ว ต้องเดินไกลๆ <coughs> ลุงใหม่ลุงใหม่ น้องที่เขาไปกับลุงใหม่ครั้งที่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าลุงใหม่ลืมกกนไว้ ที่ห้องน้องเขา ลุงใหม่กลับมาเอากกนด้วยนะ น้องเขาฝากมาบอก ทีหลังอย่าลืมนะ ลุงใหม่ลุงใหม่ครับ กลับมาเอากกนด้วยนะครับ น้องที่หอแก้วเขาฝากบอก ลุงใหม่ลืมไว้ ผมรออั่งเปาจากจอนนี่อยู่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มั่วแล้ววันนั้นไม่ได้ใส่กางเกงในไป อ้าว ลุงใหม่ไม่ได้ใส่กางเกงในไปแล้วใครแล้วของใครลืมไว้ที่ห้องน้องเขา ฮะลุงใหม่อย่ามั่ว กลับมาเอาซะดีๆ ถ้าลุงใหม่ไม่มาเอาเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นชุมชนประกาศ เพราะมันอ่านไม่ค่อยเห็นนะครับ มันอยู่กลางแจ้ง เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจ รอบๆห้วยนะครับห้วยจะอยู่ด้านหลังพุ่มไม้เนี่ย ลำห้วยนี้มันจะไปต่อ แม่น้ำโขงเลยนะครับมันจะไหล ไป ลงที่แม่น้ำโขงด้วย น้องแป๊ก ของหนุ่ย <laughs> ลุงใหม่บอกว่า กกน.ของหนุ่ย วันนั้นหนุ่ยล้างจาน <laughs> หนุ่ยครับคุณหนุ่ยครับอยู่ไหนครับ ออกมาแก้ต่างด้วยครับ นี่เรากำลังคุยในสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ของจอนนี่นะครับ เราเปลี่ยนเรื่องคุย ดูให้ดูพื้นที่
ผมนะ ก็ฝากด้วยนะครับผมติดต่อมาได้นะครับผมที่แชทผมไม่ได้ทักแชทมาเลยใครดีที่ติดต่อมา
ลุงไทยมุงถามว่า น้ำไฟถึงไหม ถึงลุงไทยมุง น้ำจะถึงช่วงหน้าฝนคือน้ำท่วม ส่วนไฟจะถึงช่วงหน้าแล้งคือไฟป่า ที่นี่น้ำถึงไฟถึง จะสร้างวัดเหรอถึงศักดิ์สิทธิ์ รับประกันนะครับที่นี่น้ำถึงไฟถึงเนี่ย ทุกท่านดูแดดร้อนขนาดนี้ อ้าวป้าเกต ป้าเกตหายไปนานเลย ป้าเกตมัวแต่ไปเล่นเฟซ สวัสดีป้าเกตนะครับ น้องแป๊กทักทายป้าเกต มันอ่านไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่ามันอยู่กลางแดด เนี่ยอยู่กลางแดดเลยทุกท่าน อ๋อเตะ กล้องแล้ว ผมเด็กท่ามะกา ตอนเด็กๆลงไปวิ่งในแควน้อยมาแล้ว
เพราะว่ามันก็เป็นไปไม่ยาก
มันมองไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือ ทำไงดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ทักทายกัน ตอนนี้เราลงพื้นที่นะครับ มากับจอนนี่ ช่องจอนนี่นะครับ ที่ตรงนี้ก็มารอชมกันนะครับ ว่าจอนนี่เขาจะทำอะไรนะครับ สำหรับที่แปลงนี้
โอเค
ในอนาคตอันใกล้นี้
นี่ไงจะเดินไปเดินมา
ฮะ
ทำไมไม่อยู่กับพี่
FC เขาอยากเห็นหลายๆมุม
อะไรจะขนาดนี้
ใช่ FC ท่านใดสนใจจะเอาสักผืนก็ได้นะครับ ยังมีล็อกว่างอยู่ 2-3 ล็อก
ประกาศว่างว่างเดี๋ยวมีคนมาซื้อ
อ๋อ จอนบอกว่าจอนจองไว้แล้ว
เหลือไว้ให้ผมก่อน
<laughs> จองไว้แล้ว
ยังไม่พอครับอ่ะมีท่านใดจะบริจาคเต็นท์ไหมครับผมเต็นท์บังลม
ตอนนี้ต้องการเต็นท์
ผมเชื่อนะว่าในช่วงที่สร้างนะครับผมช่วงที่สร้างใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมนี่แหละเป็นช่วงที่แบบแรงนะครับผมช่วงที่แรงผมก็เต็มที่นะต่อให้จะถูกเลขไม่ถูกเลขคือผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมเพราะผมก็ตั้งใจดีอยู่แล้วครับเราไม่ได้มาหวังว่าจะเอางวดนี้เรามันต้องถูกเลยมีงวดอื่นนะครับผมในอนาคต
ให้เดินดู โอ้โห
ประมาณนี้นะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่เอารถตีขึ้นอยู่แล้ว มาตรฐานเลยแค่เป็นศาลาก็การยาว
นี่ไงช่วงแรกเนี่ย เป็นศาลาไม้ไผ่เนี่ย เป็นหลังๆก็ได้นะพอได้นั่ง ท่านใดโชคดีนะงวดหน้าขอศาลาไม้ไผ่ เอามาเป็นหลังๆตั้งไว้ก่อนก็ได้
ถ้าศาลามันอาจจะสูงไปเราไม่เอาหรอก แต่ว่ามันต้องยกระดับขึ้นมาแล้วก็มานั่งซึ่งเพราะว่าเพื่อที่ให้เราถึงศาลา
พยาเก็บได้อยู่ 3 ปี ก็จะทำ
ศาลาคงไม่เหมาะ ถ้าเป็นศาลาแบบว่า
มันก็ต้องนั่งเสือ ทำมันผูกมือขึ้นนั่นแหละ
พื้นอะไรได้ ถ้ายกสูงได้แล้วเพราะว่า
แบบนี้ ต้องนั่งเสืออย่างเดียวแล้วก็มีแบบโค้งแบบ
วางแผนแล้ว นะครับจะย้ายเร็วหรือไม่เร็วอยู่ที่ เต็นท์กันแดดหรือเฮียจะเป็นเจ้าภาพก่อน ได้ไหม
เราให้ถูก หวยก่อน
ต้องการเป็นแบบ
เฮียบอกว่าไอ้เต็นท์ที่เขากางตามวัด
เราให้ถูกหวยก่อน
ตามงานวัด
นะตามงานแต่งงา
งานวัดงานแต่ง
ก็
นศพนะครับผม
ที่ร้านนั้นเขาก็ขาย ที่ร้านขายหินน่ะเขามีของมือสองอยู่ลืมไป
นะมีของมือสองเหรอ
มีสิเต็นท์เขา
เอาร้านเธอไปใช่ไหม
เต็นท์เขามีตั้งเป็น20-30คือซื้อของมือสองก็ได้เขาก็มีขาย
เดี๋ยวไปถาม
ตรงนั้นนะ
ราคา
มี
เดี๋ยวไปถามวันนี้เลยแหละ เราออกไปกินข้าวแล้วก็เลยไปถาม เดี๋ยวรอพี่มิตรมาก่อน ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเที่ยงกว่าแล้วจะบ่ายแล้ว
ไปรอตรงร่มไหมทีนี้ตรงนี้เสร็จ
นะ FC ท่านใดจะบริจาคเข้ามานะก็ไม่ต้องเป็นเงินนะเอาเต็นท์มาเลยนะ ขนมาเลย นะครับอยู่นี่อยู่มุกดาหารนะครับผม ใครมีเต็นท์ อยู่ที่บ้านมือสองไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ย มันไม่ได้ใช้แล้วก็ขอซื้อเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าบางทีมันเก่ามากเนาะเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วอะไร เราก็เอามาใช้ก่อน พอได้ใช้
เก่าเขาใหม่เราใช่ไหม
เราเอามาใช้แบบว่าเป็นชั่วคราวเฉยๆในช่วงที่แบบ
ชั่วคราวก่อน
เราสร้างใหม่เนาะก็ให้แบบชั่วคราวก่อนเพราะว่าเราจะไม่มีทุนสร้างที่จะให้มัน ขยายไปว่ากันไป เป็นการบอกบุญ FC ไปก่อนแล้วกัน นะครับถ้า FC ไม่ สนับสนุนมาผมก็ไม่เป็นไรผมก็ นี่แหละวางแผนเดี๋ยวไม่กี่วันก็วิ่งไปขายทองอีก
<laughs>
<laughs> เต็มที่ครับผมทำคือผมก็ทำให้ดีที่สุดนั่นแหละนะครับ ก็หวังว่าหลังจาก
โอ้
เริ่มสร้างแล้วอะไรดีๆจะบังเกิดนะครับผมจะได้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้า ครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับผมติดต่อผมผ่านเบอร์โทรก็ได้ 0893926356 0893926356 แต่จะ add ไลน์ก็ได้นะครับผม จะทักแชท TikTok ก็ได้ทักแชท Facebook เข้ามาก็ได้นะครับผม Messenger ครับส่วน YouTube ก็โทรเอานะครับผมเพราะว่ามันไม่มีแชท อันนี้คนดูเหลืออยู่เท่าไหร่มันไม่ได้ไลฟ์นาน
9.7
7 5.6
เครื่องร้อนมาก ไปหลบร่มดีกว่าเดี๋ยวเครื่องเนาะ
เนี่ยเขาล่มสิ เข้าได้อยู่เนี่ย
อ๋อไม่นึกว่าจะเข้าไปนู่นแล้ว
ตีนนี่ดำแล้วเนี่ยแดดร้อนมากเขา ไม่ได้ใส่รองเท้าอยู่ ครับ อ่ะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปไปดูคลองน้ำตรงนี้นะครับผม ไอ้คลองน้ำที่มันเชื่อมกับแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ เห็นว่ามันมีหินคล้ายๆหัวงูนะผมเดินดูไม่ได้เดินดูหรอกวันนั้น ไปกินโกโก้ปั่นที่คาเฟ่แล้วก็มองลงไปมันก็เลยแบบเห็นหินคล้ายๆหัวงู เห็นกิ่งไม้คล้ายๆพญานาคนะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวเดินสำรวจสักหน่อยนึง นะครับแล้วก็จะถ่ายคลิปให้กับทุกท่านได้ดู นะครับ ท่านไหนจะร่วมบุญก็ติดต่อมานะครับ ผมติดต่อมาได้เลย ถ้าเกิดว่า ย้ายมาแล้ว หาโอกาสเดินทางมาสักการะท่านลองดู นะครับผม อ่ะโอเค ก็แดดมันร้อนนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์สด
ก่อนลงเต้นให้ดูหน่อย
ว้าย
ก่อนลง
ก็แดดมันร้อน <laughs> อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม งวดถัดไปก็เฮงๆปังๆกันทั่วหน้า ถ้าไม่ถูกเลขถูกเบอร์ก็ขอให้มีโชคอย่างเข้ามาแทนเข้ามาทดแทน นะครับผม เฮงๆปังๆครับผมสาธุสาธุนะ
เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปจะขึ้น Facebook นะครับ ไปตามดูที่เฟซได้นะครับ ไอช่อง
ถ่ายคลิป
ฮะ
ไม่ถ่ายคลิปนี่ไลฟ์เลย
ถ้าอยู่แต่หมายถึงว่าถ้าขึ้นไลฟ์สำรวจนะจะเอา Facebook ดีกว่า
เฟซบุ๊กก็แหละเพราะเราทำงานเฟซบุ๊กเลย
ใช่
โอเคครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้ คือแบบร้อนมาก